เพจดังพุ่งเป้าสอยไอซ์รักชนกหลุดสส ทางเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะได้โพสต์เป้าหมายนะที่จะทำในปี 2567 นะคะโดยบอกว่าทุกคนคะหนูกำหนดทิศทางทำเพจปีหน้านะคะซึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะในส่วนของเป้าหมายของเพจเนี่ยก็คือข้อ 5 นะที่บอกว่าสอยสสก้าวไกลหลุดตำแหน่ง 3 คนหนึ่งในนั้นคือไอซ์รักชนกค่ะ นอกจากนี้นะทางเพจเนี่ยยังมีเป้าหมายอีกหลายอย่างเลยนะคะคือ1เนี่ยเปิดศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ 24 ชั่วโมงตีแผ่คำโกหกหลอกลวงทุกสัปดาห์นะคะแล้วก็มีการทำรายการโหนกระส้มนะคะสัมภาษณ์ผู้เสียหายเนี่ยเดือนละ 1 ครั้งนะแล้วอาจจะมีการขยายทีมนาตาชาเนี่ยให้ครบ 77 จังหวัด 400 เขตทั่วประเทศไทยอ่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นะทางเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรได้โพสต์เป้าหมายนะที่เขาเนี่ยจะทำในปี 2567 นะคะซึ่งน่าสนใจมากเลยนะคะโดยบอกว่าทุกคนคะหนูกำหนดทิศทางทำเพจปีหน้าตามนี้นะคะ 1. เปิดศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ 24 ชั่วโมง 2. ตีแผ่คำโกหกหลอกลวงทุกสัปดาห์ 3. ทำรายการโหนกระส้มสัมภาษณ์ผู้เสียหายเดือนละ 1 ครั้งนะคะแล้วก็ 4 เนี่ยเขาจะขยายทีมนาตาชาเนี่ยให้ครบ 77 จังหวัด 400 เขตทั่วประเทศนะคะและที่ 5 นะที่น่าสนใจก็คือสอยสสก้าวไกลหลุดตำแหน่ง 3 คนหนึ่งในนั้นก็คือไอซ์รักชนกนั่นเองนะคะแล้วก็ 6 ค่ะมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 300,000 คน 7 ค่ะเปิดร้านขายอาหารแล้วก็ของที่ระลึกนะคะเช่นหมูกรอบปลาส้มเสื้อกางเกงอะไรแบบนี้นะคะ8 ค่ะเขาจะเขียนหนังสือเปิดเผยเบื้องหลังเคสต่างๆเนี่ย1เล่มนะคะ9ตั้งมูลนิธิช่วยผู้เสียหายแล้วก็ผู้ที่ถูกคุกคามจากด้อมส้มแล้วก็คนในก้าวไกลนะคะ10เนี่ยเขาบอกว่าหาผู้ที่รู้ใจนะคะว่าขาดอะไรอีกไหมคะนะคะซึ่งทางด้านของคุณโจมนนีนะก็ได้แนะนำนะบอกว่าหาตัวอดีตสาวกส้มเนี่ยที่กลับใจเลิกศรัทธาเนี่ยมาลงสกู๊ปหรือว่าสัมภาษณ์ทุกปักค่ะจะมี Impact มากๆนะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะคะแต่ประเด็นที่น่าสนใจในส่วนของเป้าหมายเพจเนี่ยก็คือข้อ 5 นะที่เขาบอกว่าสอยสสก้าวไกลหลุดตำแหน่ง 3 คนหนึ่งในนั้นคือไอซ์รักชนกนะคะซึ่งย้อนไปก่อนหน้านี้นะเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2566 เนี่ยศาลอาญารัชดานะคะก็มีคำพิพากษานะจำคุกรัชนกศรีนอกหรือสสไอซ์นะคะของพรรคก้าวไกลเนี่ย6 ปีนะไม่รอลงอาญานะในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะแต่ว่าศาลเนี่ยก็มีคำสั่งนะให้ประกันตัวนะด้วยหลักทรัพย์ 500,000 บาททำให้รัชนกเนี่ยยังไม่สูญเสียสมาชิกภาพการเป็นสสนั่นเองนะคะแล้วก็ในวันที่ 13 ธันวาคมวันเดียวกันนี่ค่ะก็เป็นวันที่ 2 ของการเปิดสมัยประชุมสภาประจำปีครั้งที่ 2 ในรัชนกศรีนอกเนี่ยก็ต้องมาปรากฏตัวที่ศาลอาญารัชดานะคะ ภารกิจของเธอในวันนั้นเนี่ยก็คือการมารับฟังคำพิพากษาของศาลนะคะจากข้อหาเนี่ยม.112 แล้วก็พรบคอมนั่นเองนะนี่ก็ถือเป็นคดีแรกนะที่เกี่ยวกับสถาบันที่สสสมัยแรกผู้คนบ้านใหญ่นะจากการเลือกตั้ง ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยต้องเผชิญนะคะซึ่งสสไอซ์นั้นได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนฟังคำพิพากษานะคะบอกว่าเธอเนี่ยได้ทำเรื่องขอเลื่อนศาลฟังคำพิพากษาไปแล้วเพราะวันนี้เนี่ยมีภารกิจการประชุมสภาแต่ศาลเนี่ยก็ไม่อนุญาตนะคะซึ่งคดีนี้นะคะรักชนกเนี่ยถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยถูกกล่าวหาว่าทวิตข้อความที่มีการพาดพิงถึงสถาบันนะในช่วงปี 2564 นอกจากนี้เนี่ยยังถูกแจ้งข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะจากการทวิตแล้วก็รีทวิตข้อความที่มองว่าเข้าข่ายหมิ่นประมาทสถาบันจำนวน2ข้อความด้วยกันนะคะซึ่งศาลอาญาก็ได้มีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกรัชนกศรีนอกเนี่ยเป็นเวลา6ปีจากความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์2ข้อความนะข้อความละ3ปีนั่นเองนะคะต่อมาค่ะทางด้านของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะก็ยืนยันนะคะว่าจะใช้ตำแหน่งสสของตนเองเนี่ยแล้วก็เงินจำนวน 300,000 บาทเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัวนะคะอย่างไรก็ตามนะรัชนกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสสเพียงคนเดียวนะที่มีคดีติดตัวแต่ยังมีสสทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะที่ต้องตกที่นั่งในฐานะจำเลยผู้ต้องหาคดีอีกหลายคนนะต่างกรรมต่างวาระกันไปนะแต่3สสก้าวไกลกับคดีม.112 นะนอกเหนือจากรัชนกแล้วเนี่ยก็ถูกมีคนที่ถูกสั่งฟ้องคดีมาตรา 112 เนี่ยก็ยังมีสสก้าวไกลอีกหลายคนนะที่กำลังอยู่ในระหว่างการสู้คดีด้วยเช่นกันนะหนึ่งในนั้นก็คือชนทิชาแจ้งเร็วนะหรือว่าสสลูกเกดนั่นเองนะคะที่เป็นสสในจังหวัดปทุมธานีนะซึ่งก็เป็นอดีตนักกิจกรรมนะคะที่เคยออกมาเคลื่อนไหวออกมาต่อต้านรัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะรวมถึงการเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันด้วยนะคะและต่อมานะก็มีสสโตโต้ปิยรัตน์จงเทพนะสสกทมเหมือนกันนะคะอดีตหัวหน้าการกลุ่มวีโวนั่นเองนะซึ่งเขาเนี่ยเป็นสสจากพรรคก้าวไกลอีกหนึ่งคนนะที่ถูกดำเนินคดีในมาตรา 112 นะจำนวนทั้งหมด3คดีด้วยกันนะโดยคดีทั้งหมดเนี่ยก็เกิดขึ้นในระหว่างที่เขาเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อต่อต้านรัฐบาลนั่นเองนะแล้วก็เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันในระหว่างช่วงปี 2563 ถึง 2564 นั่นเองนะทั้ง 3 คดีเลยนะซึ่งคาดว่านะสสก้าวไกลทั้ง 3 คนที่โดนคดีม.112 ในปี 2567 เนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าของคดีนะซึ่งเราเนี่ยก็ต้องจับตาดูกันนะเพราะว่าเป้าหมายของเพจดังกล่าวเนี่ยจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนและเป้าหมายเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่นะเราต้องติดตามห้ามกระพริบตากันเลยค่ะ